โอเค มาละ สวัสดีครับ ผม EPw9yN หนึ่งหนึ่งสองนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน สร้างประตูไป The End นะครับ หรือว่าไปหา Ender Dragon นะครับ ถ้ามีเสียงลมขออภัยด้วยครับ ก่อนไปดูก็กดไลค์กดติดตามนะครับ คลิปหน้าอยากให้ผมเล่นเกมไหนเมนได้ครับ เดี๋ยว ผมจะสอนสร้างครับ วิธีสร้างมันก็ง่ายแสนง่ายครับ ง่ายมากๆ ผมจะเล่นในโหมดราบเรียบนะครับ แต่ไปตอนสร้างเสร็จเลยนะครับ โอเคครับ มาแล้วครับ มาแล้ว โอเค เดี๋ยวผมจะเตรียมของก่อนนะครับ โอเคครับ มาแล้ว เดี๋ยวผมจะเตรียมของก่อนนะ ของที่ต้องใช้ก็มี เป็นนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน เนี่ยมีบล็อกนี้นะครับ cobblestone นะครับ เนี่ย บล็อกนี้นะครับ แล้วก็มีบล็อกเนี้ย cobblestone นะครับ เอามาแล้วครับ เอามาแล้ว สองบล็อกนี้ครับ แล้วก็เอาบล็อกนี้มาครับ บล็อกนี้ ไม่รู้ชื่อมันนะ อ๋อจำได้ละ ชื่อว่า End Portal ครับ บล็อกนี้ ก็ Eye of Ender ครับ นี่ บล็อกมีแค่นี้แหละครับ ที่ต้องเตรียม ขุดตามผมเลยนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ขุดประมาณนี้นะครับ ขออภัยกับเสียงฝนนะครับ ตอนนี้ฝนบ้านผมตกนะครับ เสียงลมด้วยนะครับ อาจจะเสียงดังหน่อยครับ ไม่รู้ว่าในไมค์ได้ยินไหมครับ ข้างนอกก็ค่อนข้างดัง แล้วก็วางบล็อกตามผมเลยนะครับ โหฟ้าแลบด้วยครับ ที่บ้าน ที่บ้านคนดู เอ้ย ทุกคน โหได้ยินไหมครับ เฮ้ยผมสร้างผิดว่ะทุกคน เอาใหม่อ่ะ ผมสร้างใหม่ครับ โอเคครับ ขุดประมาณนี้เลยนะครับ ผมอาจจะพูดเสียงดังนะครับ ฝนตกครับ ฝนตก วางบล็อกตามผมเลยนะครับ จึงวางชั้นเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็วาง End Portal ไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็วาง Eye of Ender นะครับ วางให้ครบทุกด้านนะครับ แนวเดียวกันนะครับ ขอโทษครับ เมื่อกี้ผมทำผิดครับ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ นี่ครับ วางแบบนี้เลยครับ วางแบบนี้เลยครับ เมื่อกี้ผมทำผิดครับ นี่ครับ รอบนี้ได้แน่นอนครับ ได้แน่นอน เมื่อกี้ผมวางผิดนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ วาง Eye of Ender เลยนะครับ วางเข้าทุกอันเลยครับ วางให้ตรงๆด้วยนะครับ ขออภัยกับเสียงฝนนะครับ นี่ นี่เลยครับ นี่เลย อันนี้ อันนี้ทำไม่ได้ครับ อันนี้ทำผิดครับ อันนี้ก็ทำผิด นี่เลยครับ นี่ดู ดูเป็นไง ความเจ๋งเป็นไง นี่ครับเข้าได้ครับ เข้าได้ นี่ เจ๋งไหมครับ เจ๋งไหมครับ นี่ครับ สองสูตรแรกทำผิดครับ ทำผิด นี่เลยครับ ก็จะว่ามาใน The End นะครับ นี่เลยนะครับ นี่ Dragon no no ลง mod นะครับ no ลง mod ผมเล่นในมือถือเลยนะครับ นี่ครับ Ender Dragon ผมใช้คำสั่งให้ดูครับ คำสั่งนี้เผื่อใครอยากใช้ค่าย Ender Dragon นะครับ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ พิมพ์ตามผมเลยนะครับ นี่ครับนี่ครับ ไปแล้วครับ คำสั่งทับ คิว เอส อี ครับ โอ้โห อย่างโหด ดูครับ อย่างโหดครับ โอ้โห ยับวิธีโกงนี่ดราก้อนนะ วิธีโกงครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงไว้เท่านี้นะครับ มาสอนแค่นี้แหละครับ ถ้าชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดทุกอย่างนะยกเว้นเลย คลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรนะครับ บอกผมได้นะครับ บอกได้เลยนะครับ ผมทำทุกเกมครับ ครับ ตัดจบ